อ่าสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับนนท์
เออสวัสดีครับ
เอ้ยค่อยสบายไว้เขามานั่งเย็นๆซะมั่ง
อืม
ข้างนอกแม่งอย่างร้อนอ่ะ ดูผมชอบซีวิกรุ่นนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ คือผมนั่งนะเว้ยแล้วแม่งแบบมันเหมือนรถแข่งเลย
<laughs>
ดูเดี๋ยวแม่งซิ่งเลย
สิ่งสิ่ง
เฮ้ยตีนไปโดนนะพี่ไม่ตั้งใจกด
ล่ะ
แม่งแรงจัดแม่งแรงจัด อ่ะไม่เป็นไร นี่ครับทุกท่าน อย่างที่ผมบอกตัวนี้คือตัวท็อปนี่มี cruise control นะครับผม นี่เห็นข้างหลังไหมครับบวกบวก paddle shift ครับอาจจะสกปรกหน่อยก็ไป
แต่ขัดเกลาเอาไป
ไปขัดเกลากันเอานะครับผมนี่เข้า S ไม่มีกระตุกนะครับผม
อ่า
กด paddle shift เห็นไหมเลขสองขึ้นแล้ว
อืมแต่ว่าอันนี้คือรถมันอยู่กับที่
อ่า
อ่า
เนี่ยเลขหนึ่ง paddle shift ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ใช้งานได้
เข้า R
อืม
ไม่มีกระตุกครับทุกท่านถ้ากระตุกมือผมต้องงี้แล้วดิเออ
ไม่มี เออ
อ่ะ
เฮ้ยลืมแล้วฝืนตัวเอง
เอ้ยเราฝืนเออหลอกเขาไงอ่านี่เลขไมล์ครับผม
เฮ้ยเราไม่ได้หรอกมันไม่กระตุก
ไม่กระตุกจริงเลขไมล์อาจจะดูเยอะนิดนึงแต่ว่าเนี่ยแหละคือมันเหมาะสมกับปีรถ
อืม
อยากให้ทุกท่านทราบไว้ รถคันนี้ช่องแอร์ดูดิคุณดูดิรอบรอบเลยฮะ
ครับอ่ะ
นะ สวยงาม
แล้วรถคันนี้ชอบชอบการออกแบบคอนโซลกันมากเลยนะ
เออไอความเร็วอยู่ข้างบนนะครับผมส่วนรอบเครื่องอยู่ตรงนี้
เออ เขาออกแบบแบบรถสปอร์ตอ่ะ
ใช่ใช่มันซีวิกมันค่อนข้างจะสปอร์ตนะนะ
เออ
แม่งมียุงตายในรถด้วยบอล
อากาศมันร้อนมันติดโควิดด้วย
เออ เออ ก็อ่ะแผงภายในเครื่องในแผงเนี้ยผมท้ายหมดแล้ว รถคันนี้นะครับผมเอ่อเป็นเกียร์เกียร์ออโต้
ครับเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ก็มีร่องรอยบ้างการตามการใช้งานก็สามารถเอ่อไปสปากันเอาได้นะครับผม
อืม
แล้วก็มีระบบนี่ครับ นี่กดปุ๊บก็จะขึ้น ปิดอ่า คือกดแล้วมันจะปิดแต่เดิมอ่ะคือมันใช้งานอยู่คือการการแบบว่า เสียหลักนะครับผม แล้วก็อันนี้ที่เหมือน บี เอ็ม เลย แสงไฟหน้าจอ
อืม อ๋อ
ใช่ปะวะหรือไม่ใช่วะ
ใช่ไหม ก็เริ่มไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่วะ อ๋อไม่ใช่ไฟหน้าจอครับผมเข้าใจผิดนึกว่าเพิ่มลดไฟหน้าจอไม่ใช่มันเป็นตัวปรับทิปหรืออะไรสักอย่างเออเป็นตัวปรับทิปครับพูดผิด
อ่า
อ่าแล้วก็มี อ่าคุณพูดแล้วมั้งดีโทอะไรวะ
เฮ้ยอ้นอ้นอ้นหมดแล้วอ่ะ
โอ้ เออตรงกลางเนี่ยครับทุกท่าน แอร์เป็นแบบดิจิตอลแต่แต่ว่าไม่ได้แยกซ้ายขวานะอันนี้ปรับลมอันนี้ปรับความเย็น
อืม
นะครับผมแล้วก็ กระจกพับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่พับมาแล้ว
อืม
กดเปิดเข้าออกเนี่ยคุณดูเลยรถปีสองพันหกของคุณนนท์คุณซื้ออีโคคาร์สมัยนี้ต้องเปิดกระจกออกไปงัดกระจกเอง
เออ
นะ นี่ครับผมภายใน นี่ครับผมกระจกมีของคุณมีปะ
มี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 เหมือนกัน
อ่าเปิดดิไม่ใช่เปิดมันหลุดนะไม่ใช่ เฮ้ยการออกแบบอ่ะค่อนข้าง work นะคันนี้
work work
บือคือแบบว่ามันใช้อุปวัสดุดีอ่ะ อ่าครับผม
กึบกึบ
อ่ะคุณดูไม่มีอะไรเบาะหนังเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าคันนี้เบาะหนังไม่มีขาด
เออเบาะหนังไม่มีขาดด้วย
อืมอันนี้เปิดเองอัตโนมัติเหรอวะ
เออเปิดเอง
เอ้ยเอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋ง
เออ
อ่ะ
อ้าวไม่ล็อกซะแล้ว
เฮ้ยเราวะเฮ้ยมึงเล่นซะพังเออล็อกครับอ่ะ
ล็อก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 
นี่ครับผมช่องเก็บของเยอะแยะนะครับคันนี้
อืม
แล้วนี่มันเปิดใช้งานได้ป่ะเนี่ยอ้น
มี
อ้าวเปิดได้เว้ยเฮ้ย
เออ
ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับผม อ้าวแล้วมันก็ดับไปแล้วคืออะไรวะ ไม่รู้ช่างมันก่อนอ่ะทุกท่านคุณดูเบาะคุณคุณอ้น
ครับ
ไม่มีขาด
ไม่มีขาดฮะ
นะสวยงาม
เออ สวยๆมาเลย
คืออะไรวะ
ใหม่กิ๊บ
นี่เดี๋ยวเราไปนั่งหลังรีวิวให้ดู
เออ เบาะหลังเนียนๆนะ
พี่ชอบทางด้านข้างหน้ามานะค่อนข้างที่จะ
เออ
สวยงามอ่ะเป็นรถที่ยังแบบว่าเข้ามาข้างในนี่เหมือนรถปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปดเลยนะความการออกแบบนะเนี่ยแล้วดูความร้อนนะผมเราจอดสตาร์ทเครื่องมาตั้งนานความร้อนไม่ขึ้นครับน้ำมันขีดสุดท้ายครับผม
เออ ท่านจืดสุดท้าย
เออแล้วก็
ความร้อนไม่ขึ้นน้ำมันก็ไม่ขึ้นนะ
ใช่ใช่น้ำมันมันเออนี่ที่ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้มีนะครับผม
แบตเตอรี่เออแล้วก็วางโทรศัพท์ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ที่วางโทรศัพท์เนี่ย Honda แม่งออกแบบนี้พี่ชอบเลย
เออ
รถพี่คือแบบชาร์จโทรศัพท์แม่งเกะกะใช่ไหม
เออไอ้ตรงนี้แถวนี้ก็วางได้หมดเลยนะพวกโทรศัพท์
เออใช่พอออกตัวก็มันก็เด้งเข้าหน้า
เออ เฮ้ยแต่ว่ามันมันไม่ดิ้นไปไหนเพราะว่าเขาออกแบบแบบเป็นแอ่งลงมาอย่างเงี้ย
เออ ใส่น้ำเลี้ยงปลานะ เออ ก็ คันนี้ เนียนอะภายในเนียน
เนียน
อาจจะมีร่องรอยขูดขีดบ้างตามการใช้งานนะทุกท่านแต่ว่าโดยรวมแล้วเนียนแอร์หวานเจี๊ยบครับอีกแล้วนะครับแอร์
แอร์หวานอีกแล้ว
เพื่ออะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่เราปรับแค่ low ใช่ไหม
ไม่รู้ low คืออะไรวะแต่เนี่ยผมปรับเป็นองศายี่สิบละ คือใครจะเข้าเกียร์แบบว่าสับเกียร์เองต้องเข้า S นะครับทุกท่าน
อืม
อ่าแล้วก็มันก็มาสับตรงพวงมาลัยซึ่ง การขับขี่เนี่ยแล้วจับพวงมาลัยแล้วสับเนี่ยง่ายมากดูเลยทุกท่านดู
ง่ายง่าย
ใช่แล้วก็นี่ cruise control กดปุ๊บปุ่มขึ้น เซตความเร็วอะไรเงี้ยได้นะครับผม
อืม
มันจะใช้ก็ต่อเมื่อรถวิ่งครับตอนนี้มันยังเซตไม่ได้
อ่า ตอนนี้ save ไม่ได้ตอนนี้มันอยู่นิ่ง
ใช่อ่ะก็ภายในก็มีประมาณนี้ฝั่งคุณเบาะไม่มีขาด
ๆครับ ไม่มีขาด
ด้านข้างไม่มีขาดอ่ะไปดูข้างหลังต่อคุณนนท์
ไม่มีขาดแล้วก็ไม่มีแตกด้วยนะ
สวยงามอ่ะ
ยกเว้นแค่ว่าอ่า บางชิ้นส่วนเนี่ย มันอาจจะมีรอยซีดรอยอะไรแค่นั้นเอง
แค่นั้นครับผม
อืม
ก็ทวนอีกทีเราเอ้ยทวนอีกทีเราอยู่ในรถรุ่นอะไรคุณนนท์ราคาพร้อมปี
อ่าเราอยู่ในรถ Honda Civic นะครับ
เออ
อ่าปีสองพันหกนะครับ
Civic เอฟ ดี
อ่า Civic เอฟ ดี นะครับ
เออ
เครื่องสองพันนะ
เออเอ้ามึงถามใครนะ
<laughs>
มึงถามใครวะน้อง
ถาถามกันเอง
เอออ่ะ
<laughs> อ่ารถคันนี้ก็อยู่ในปีสองพันหกนะครับผมราคาที่วางไว้ก็คือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่า
แต่ว่าถ้าติดต่อมาบอกว่าผ่านมาจาก ดูมาจากคุณอ้นมาเนี่ย
เออ
เดี๋ยวทางทางเราจะลดให้เลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ขนาดนั้นเลยครับ
อ่าขนาดนั้นเลยเอาไปเลย
อ่าไปเลย
สองแสน แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เฮ้ยใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวไปดู ข้างหลังกันต่อนะครับทุกท่านไปลองนั่งหลังดูว่ามันจะเป็นไงครับนั่งสบายไหมครับผม
ใช่ มันมันจะนุ่มลิ้นขนาดนะฮะ
อะไรของมึงวะเอาไป แป๊บนะทุกท่านลงลำบากรถมันเตี้ยอืม เมาแตกก็กู อ่าคุณนนท์คุณเก็บคุณเก็บกุญแจหลบนี่จะเป็นแม่
ครับ อ๋อ
เฮ้ยคุณขับ บี เอ็ม ด้วยวะ
อ๋อโอ้ยไปผมซื้อมาจอด
ซื้อมาจอดนะ <laughs> คุณไม่ใช่ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนเกงพี่เป้าแตกว่ะ
จ้ะ
รถรถแม่งเตี้ยจัดรถลำบาก เฮ้ยคันเนี้ยเฮ้ยจริงเรื่องจริงไม่ได้ตลก
เอ้ยคันเอ้ยเตี้ยนะรถคันนี้มัน
เออมันเตี้ยไม่หมายถึงเป้ากูแตกกับเรื่องจริง
เออ
เออไม่เป็นไร ช่างมันครับผม
เอ้ยเรามัน ชุดชุดหากิน
ชุดหากินนะ
อืม
อ่ะคุณนนท์คุณเปิดตรงกลางที่วางแขนดิ
แหม
อ่า เฮ้ยอันนี้มีเขาเรียกมีที่พักมือด้วย
เออ
ที่พักมือเอามือใส่เข้าไปดิ น่ะมือมึงหายเมื่อยแล้วนะ
เนี่ย
<laughs> แม่งเหมือนติดคุก อ่ะ
หายเมื่อยก็เก็บ
ดูดิว่าค่อนข้างที่นั่งสบายนะข้างหลัง
นั่งสบายครับ
แอร์จากข้างหน้ามาข้างหลังก็เย็นนะครับผม
แหมแล้วบอกเขาตรงที่พักหัวเขาแบบสปอร์ตเนี่ย
เฮ้ยเขาเขาเอาไว้ให้แอร์ลอดมาให้คนเป่าหน้าคนนั่งหลังไงออกแบบมาดีนะเว้ย
ใช่ เออ
เฮ้ยไม่ต้องมีช่องแอร์หลังเลยแม่งคิดได้ไงวะ
เอาไว้ รับรองเส้นผมนะ
เออ ไอหัวข้างหน้าแม่งเข้ามาหมดนะ
กินหัวข้างคนข้างหน้า
เนี่ยไอที่ อ่าเกี่ยวสัมภาระ
เออเอาไว้ใส่ถุงเกี่ยวถุง
แล้วก็ ภายในด้านหลังสวยงามไม่มีแตกหัก นะครับผมนะครับทุกท่าน
อืม
อ่าเบาะสวยงามไม่มีแตกหักเหมือนกัน
ข้างหลังนี่ข้างหลังก็จะมีพื้นที่แบบวางของนะแบบไว้วางพวก
อืมก็ได้วางหมอนนะครับเพราะถอยหลังก็มองไม่เห็น
เออ วางหมอนวางหมวกตำรวจเงี้ยนะ
เออเฮ้ยไปซื้อมาหมวกร้อยกว่าบาทนะตามรังสิตนะ เฮ้ย
เอ้ยอย่างอย่างที่แม่แม่แม่ทำแต่ก่อนนะ
เอ้ยมึงเล่นแม่กูเหรอเนี่ย
ที่หมวกตำรวจ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวนี้ต้องหมวกเลยนะ
นะ
หมวกรอดอ
บอกแล้ว แล้วบอกว่ากูจบปีห้ามา
เฮ้ยกูว่าทีนะเว้ย
เออ
เออกูยศสูงกว่าพวกมึงนะเออ อ่ะ
ว่าที่หมื่นตำรวจโท
อ่ะเอาเป็นว่า สวยงามคันนี้ คันนี้โดยรวมเนี่ยคุณกี่คะแนนคุณนนท์
คันนี้โดยรวมอ่ะผมให้ที่แปดแปดนะแปดจุดห้านี่ก็ไม่น่าเกลียดนะ
มึงจะเอากี่คะแนนแน่เอาเอาชัดๆดิน้อง
เอาแปดจุดห้าแปดมันมันก้ำกึ่งอะเพื่อน
คะแนนโดยรวมเนี่ยเราหมายถึงว่าสภาพรถแล้วก็ราคาด้วย
สภาพครับ เออ
คือถ้าราคามันแพงกว่านี้คะแนนอาจจะลดก็ได้
น่าจะลด
นี่คือในราคามันถูกแล้วคุณดูข้างบนเนี่ย
อืม
เนียนๆไม่มีสกปรกไม่มีเส้นผมคุณอ้นติดนะครับ
ไม่มี
ไม่มีครับผม เฮ้ยตอนนี้พี่อายมากเดินต้องเดินหุบๆเลยเป้ากูแตกไปเรียบร้อยแล้ว
เออ เดี๋ยวน้องเซลล์เขามองเลย
โอ้ย
ไอ้เซลล์มันจะมาดูอันนี้ปะ
เฮ้ยพูดมาแม่งดูแม่งเหม็นด่าเลย อ่ะเอาเป็นว่าทุกท่าน อ่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้
ครับ
อ่ะคุณอ้น
สำหรับรถคันนี้นะก็เท่านี้
ไม่บอกดีว่าฝากกดติดตามมึงก็ให้พี่พูดประจำเลยวะ
อ๋อ อ่ะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ
เออทำไมวะ
อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับเราก็จะมีรถดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกัน
เออ แล้วไงวะ
ก็เดี๋ยวไปคันอื่นต่อนะท่านนะ
เออเอ้ยแล้วมึงมึงนั่งเงี้ยนั่งเพื่ออะไรวะน้อง
ไหนเออ
เขาให้นั่งพิงทำไมมึงต้องไปนั่งกันวะ
ไงแก้เมื่อยนะ
<laughs> มันยาว
นี่ไงเขาออกแบบอะ เนี่ยวางฮะ
มึงก็ไปเรื่อยอะน้องอ่ะทุกท่านสวัสดีครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เยี่ยมนนท์ครับ